สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาหมักขี้หมูครับ
โอเค มีอะไรบ้าง
ขี้หมู
ขี้หมู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ซูมให้ ขี้หมู ขี้หมูกี่กิโลครับ ยี่ ยี่สิบกิโล ตัวนั้นถังข้างหลังเนี่ยนะคะ ใส่น้ำไว้แล้วยังค่ะ เดี๋ยวค่อยเติมถ้ามันไม่พอนะคะ ตัวนี้ถังสองร้อยลิตรนะคะ ขี้หมูยี่สิบกิโลนะคะ ขี้หมูล้วนเลยนะคะ แบบไม่ผสมเลยนะคะ โอเค เราจะมาเตรียมอะไรมั่ง เตรียมถุงถุงถุง พี่เบลจับถุงค่ะ หยิบถุงขึ้นมานะ เร็วๆ เอาถุงมาครับ เอาถุงมา โอเค เอาฝั่งโน้นลูกฝั่งโน้น ฝั่งโน้น อ้าว เอาง่ายๆ ข้าวโค้งใส่เลย เออ อ้าว รูดลงไป รูดลงไป เพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันมีกี่กิโล เออ อ้าว นี่ อ้าวยกตูดมันทีนี้ ยกตูดมันขึ้นพี่ช่วยกัน ช่วยกัน
วันนี้ไม่พร้อมออกนอก ได้
โอ้ย อ่ะเร็วๆยกช่วยหน่อยพี่เบล
ย่าจับตรงนี้
อ่ะพี่เบลยกเลย เดี๋ยวจะมาดู ตัวนี้น้ำ
จับตรงนี้
ตัวนี้น้ำเปล่านะคะ
มานี่เร็วนะจับตรงนี้
ที่เราจะมาหมักนะคะ เราใช้ถังสองร้อยลิตรนะคะ ต่อขี้หมูยี่สิบกิโลนะคะ
นักเล่นที่หมู
ยี่สิบกิโล โอเค
เร็วๆเรียนขึ้น
อ่ะ เตรียมตัว เตรียมตัว อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ขี้หมูยี่สิบกิโลเยอะมากนะคะ
อย่า มันจะกัด
ยี่สิบกิโล ขี้หมูล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ขี้หมูตากแห้ง นี่นะคะ
อย่างเหม็น
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะดึง
อย่าง
อ้าว พี่พี่พี่นิว พี่นิวมัดปากลูก อ่ะ มัดมัด
เหม็นน่ะ
อ่ะ มัดปากก่อนเลย มัดปาก โอเค เดี๋ยวยังไงขออนุญาตนะคะ มัดปากถุงแล้วก็ ใส่นี่อีกก่อน เพราะว่าเราต้องหมักไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ต้องเป็นพรุ่งนี้ถึงเราจะเอาออกมาได้ในเวลาเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะครับนิว สวัสดีครับ